มากินตำซั่วกุ้งดองกับผักสดๆรอบสวนกันครับ ตำซั่วกุ้งดองกับก้านพูน มาเพื่อนๆอันนี้ก้านพูนนะครับลักษณะเหมือนเป็นบอลนะแต่ไม่ใช่นะครับก้านพูน สามารถกิน สดได้มา กับส้มตำนี่เข้ากันเลยนี่ น่ากินไหมครับเพื่อนๆใครบอกว่าน่ากินคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยอืม อืม เราแซ่บมาก อันนี้เป็นกุ้งดองผมดองไว้ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวาน อืม ตำซั่วกุ้งดองในดงผักอีเลิศมา อืมแซ่บๆ ต้องเอาห่อกุ้ง อืม ว้า ว้า รับชมเวลาไหนคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับใครที่รับชมตอนดึกๆก็ ขออภัยด้วย <laughs> ตำซั่วกุ้งดองกับผักนอกข้างรองน้ำมานี่อันนี้แบบ ข้างรองน้ำเลยนะฮะอืม นี่มีหญ้าติดด้วยอุ้ย อืม แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บนำกันครับเพื่อนๆนี่หน่อไม้ด้วย อันนี้เป็นหน่อไม้เพชรนะ อืมกรอบๆ อืม อืม แล้วดูกุ้ง ตัวใหญ่มากครับเพื่อนๆ ดู อืม อืม เต็มปาก
กุ้งตัวโตๆ ขนมจีน อืม โอ้ค่ะทุกคน ไปค่ะ อืม อืม
โอ้
อร่อย
เต็มปากเต็มคำเต็มเครื่องจริง
อืม